สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำว่า มีตาแต่ไม่มีแววนั่นเอง มาดูคำว่ามีตาแต่ไม่มีแววก็คือไม่รู้จักของดีนั่นเอง หรือว่าขาดการสังเกตหรือว่าขาดการพิจารณา ภาษาเกาหลีนะคะ ขาดการพิจารณาหรือว่าขาดการสังเกตก็จะเป็น 관찰력이 부족하다 관찰력이 부족하다 ก็คือการขาดการสังเกตหรือว่าขาดการพิจารณา เขาเรียกว่ามีตาแต่ไม่มีแววนั่นเองนะคะ มาดูว่าภาษาเกาหลีนะคะ เราจะใช้คำว่าอะไรนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะ เราจะใช้มีตาแต่ไม่มีแววว่า 눈썰미가 없다 눈썰미가 없다 ก็คือมาจากคำว่า 눈썰미นะคะ 눈썰미นะคะ แปลว่า ความสามารถในการจำหรือว่าความสามารถในการลอกเลียนแบบ ก็คือพรสวรรค์ที่สามารถทำตามได้ตามนั้นหรือดูเพียงแค่ครั้งสองครั้งก็สามารถจดจำได้เป็นอย่างดี แล้วก็ชี้กาเพราะเราใช้คำว่า 없다 없다 แปลว่าไม่มีไม่อยู่ คำว่า 눈 썰미가 없다 นะคะ ถ้าเราแปลตามตัวจะแปลว่า ไม่มีความสามารถในการจดจำหรือว่าไม่มีความสามารถในการลอกเลียนแบบ หรือว่าไม่มีพรสวรรค์ในการจดจำ และทีนี้อันนี้คือรากศัพท์ ถ้าเธอนำไปพูดก็สามารถไปบวกไวยากรณ์อื่นๆ หรือจะพูดรูปโยลงท้ายประโยคก็จะเป็น 없어요 หรือถ้าสุภาพทางการก็จะเป็น 없습니다 แต่ว่าให้จำรากศัพท์ ก็คือมีตาแต่ไม่มีแววก็คือ 눈썰미가 없다 นั่นเอง อ่ะมาดูว่าถ้าเรานำไปแต่งประโยคนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้เลย 눈썰미가 없어서인지 누가 누구인지 눈썰미가 없어서인지 누가 누구인지 눈썰미가 없어서인지 ก็คือมาจากคำที่เราเรียนก็คือ 눈썰미가 없다 แล้วก็บวกกับไวยากรณ์นะคะ อันนี้ผันสระ บวกไวยากรณ์นะคะ ผันสระ แล้วก็ตามด้วยซออินจี อันนี้ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะสำคัญนะคะต้องเรียน จะมีความหมายว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าจุดๆหรือเพราะจุดๆหรือเปล่า หรือว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะจุดๆหรือเปล่า แล้วก็นะคะ นูกาก็คือใครนะคะทำหน้าที่เป็นประธาน ตามด้วยนูกูอินจีก็คือมาจากนูกูก็คือใคร แล้วก็นะคะอินจีก็คือมาจากอีดะก็คือเป็นกับคือ บวกนะคะไวยากรณ์นะคะ นี้อึนหรือว่านึนจีนะคะขึ้นอยู่กับว่านำไปใช้อะไร แต่ว่าเราใช้นี้อึนจีนะคะนำมาใช้นะคะหลากหลายความหมายก็คือหนึ่งนะคะจะแปลว่าว่าก็ได้สองก็คือไม่รู้ว่าจะจุดๆหรือเปล่าคือนำมาเน้นนะคะประโยคข้างหน้านะคะสามก็คือเพราะว่าหรือว่าจุดๆหรือไม่จึงจุดๆหรือเปล่าจึงโอ้ความหมายเยอะนะคะวิธีการใช้เยอะนั่นเองถ้าใครอยากรู้ละเอียดก็สามารถสมัครเรียนได้ที่ SolClub หรือว่าสามารถซื้อคอร์สออนไลน์ได้นะคะเป็นวิดีโอมาเรียนที่บ้านได้เลย เราก็จะได้ประโยคนี้ละ 눈 멀미가 없어서인지 누가 누구인지 ก็คือเป็นเพราะมีตาแต่ไม่มีแวว ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะตามตัวอยู่นะคะง่ายหน่อยประโยคนี้นะคะถ้าเราจะพูดว่า เป็นเพราะมีตาแต่ไม่มีแววก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรือเปล่าหรือจะแปลอีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นเพราะว่ามีตาแต่ไม่มีแววหรือเปล่าก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครนั่นเองก็จะได้เป็น눈 멀미가 없어서인지 누가 누구인지อ่ะมาดูอีกประโยคตัวอย่างนะคะมาดูประโยคนี้นะคะ 내 개성적인 매력을 몰라주는 주위 사람들이 눈멀미가 없어. 내 개성적인 매력은 몰라주는 주위 사람들이 눈썰미가 없어. อ่ะมาดูนะคะ เนก็คือของฉันนะคะ เคซองจอกินนะคะก็มาจากคำว่าเคซองจอกคำนี้นะคะก็ใช้บ่อยนะจำนะคะเคซองจอกก็คือมีลักษณะเฉพาะตนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตนหรือว่าที่เป็นบุคลิกเฉพาะตนนั่นเอง 인 ตัวนี้นะคะมาจาก 이다 นะคะแปลว่าเป็นกับคือ ตัดดะนะคะใส่นีอื่นทำให้ verb กับนามสัมพันธ์กันแปลว่าที่นั่นเอง ตามด้วยเมเรียก เมเรียกแปลว่าเสน่ห์หรือว่าแรงดึงดูดใจหรือว่าอำนาจที่ชวนให้หลงไหลนะคะหรือว่าอำนาจตรึงใจนั่นเอง ใส่อื่นเข้าไปนะคะเป็นตัวชี้กรรมที่มีตัวสะกด ตามด้วย 몰라주는 มาจากคำว่า몰라주다นะคะแปลว่าไม่ยอมรับไม่เข้าใจหรือว่าไม่เห็นนั่นเองก็คือนำมาใช้ไม่ยอมรับความสามารถที่โดดเด่นของผู้อื่นนะคะ 는ก็คือการทำให้ verb กับนามสัมพันธ์กันแปลว่าที่ แล้วก็ชูวีนะคะแปลว่า คนรอบข้างคนรอบตัวหรือว่าบุคคลรอบข้างหรือว่า บริเวณโดยรอบหรือว่าละแวกหรือว่าสภาพแวดล้อมนั่นเอง 사람들이ก็มาจาก 사람들ก็คือผู้คน 이ก็คือชี้ประธานเน้นที่ประธาน ตามด้วย 눈썰미가 없어ก็คือมาจาก 눈썰미가 없다คำที่เราเรียนก็คือมีตาแต่ไม่มีแววแล้วก็ผันสละนะคะ ก็คือนำมาใช้พูดกับคนที่สนิทหรือว่าอายุน้อยกว่าเรานั่นเอง เราจะได้นะคะประโยคนี้แหละ ก็คือ 내 개성적인 매력을 몰라주는 주위 사람들이 눈썰미가 없어 ก็จะแปลว่า คนรอบข้างที่ไม่เห็นเอกลักษณ์เฉพาะ ตน อันหรือว่าที่มีเสน่ห์ของฉันนะคะ ช่างมีตาแต่ไม่มีแววนั่นเอง ถ้าเราจะพูดว่าคนรอบข้างที่ไม่เห็นเอกลักษณ์เฉพาะตน หรือว่าเอกลักษณ์ของฉันนะคะ อันมีเสน่ห์ช่างมีตาแต่ไม่มีแววนะคะเราจะพูดว่า 내 개성적인 매력을 몰라주는 주위 사람들이 눈썰미가 없어 นั่นเอง ยาวๆนะคะเวลาเราจะพูดนะคะเราก็ต้องจำนั่นเอง คือ จำนะคะประโยคภาษาเกาหลีถ้าเราแปลตามตัวนะคะเราจะแปลตรงนี้ไปก็คือ ผู้คนนะคะ รอบข้าง นึนก็คือที่หรือว่าซึ่งอันใช่ไหมคะ ที่ ไม่เห็น เสน่ห์ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนของฉัน มีตาแต่ไม่มีแวว อันเนี้ยเราต้องพูดเป็นภาษาเกาหลี แต่ว่านะคะเราจะแปลว่า คนรอบข้างที่ไม่เห็นเอกลักษณ์เฉพาะตน หรือว่าคนรอบข้างที่ไม่เห็นเอกลักษณ์เฉพาะตนของฉัน ที่มีเสน่ห์ ช่างมีตาแต่ไม่มีแวว หรือเธอจะแปลว่าคนรอบข้างที่ไม่เห็นเอกลักษณ์เฉพาะตน อันมีเสน่ห์ของฉันช่างมีตาแต่ไม่มีแววนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะได้เป็น 내 개성적인 매력을 몰라주는 주위 사람들이 눈썰미가 없어 อ่า นี่ก็คือมีตาแต่ไม่มีแววนะคะ ประโยคแต่ละอันยาวๆนะคะ ถ้าเราจะพูดเนี่ย กว่าจะพูดเสร็จนะ ไม่รู้เขาเดินหนีไปหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำประโยคให้สั้นๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปบวกยาวๆนะคะให้แม่นนะคะ มันจะได้แบบพูดไม่พลาดนะคะ ก็เอาเป็นว่าเราก็จำสั้นๆไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปหายาวๆ มันจะได้แบบว่าพูดได้ไม่พลาดนั่นเอง เพราะว่าเวลาพูดยาวๆแล้วมันมันจะพูดลำบากนั่นเอง บางทีเราก็จำไม่หมดเนาะ น่ะ นี่ก็คือมีตาแต่ไม่มีแววนั่นเอง ก็คือนุนซอลมีกาออปตานั่นเอง แล้วค่อยนำไปแต่งประโยคเอาหรือไปบวกกับไวยากรณ์อื่นๆนะคะ ถ้าใครอยากรู้ไวยากรณ์ละเอียดนะคะ ก็สามารถสมัครเรียนได้หรือว่าซื้อคอร์สออนไลน์หรือซื้อวิดีโอไปดูที่บ้านก็ได้นะคะ หรือนะคะ ถ้าใครอยากรู้อะไรก็ส่งข้อความมาที่ไลน์ที่เพจเว็บไซต์ได้เลย แล้วก็นะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์หรือว่าน่าสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ 감사합니다. 안녕.